แกงไตปลานะคะ ขนมจีนแกงไตปลานะคะ วันนี้จะพาไปทำแบบง่ายๆเลยนะคะ วัตถุดิบก็มีแค่ปลาสบะนะคะ ใบมะกรูดตะไคร้ข่าหน่อไม้พริกแกงใต้หรือว่าพริกแกงคั่วกลิ้งก็ได้นะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บผงปรุงรสผงนัวนะคะ น้ำต้มไตปลา ถั่วฝักยาวฟักทองมะเขือเปราะมะเขือพวงนะคะ น้ำปลาด้วยค่ะ อันดับแรกเราต้มน้ำของเราเดือดก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดตะไคร้ข่านะคะแล้วก็ตามด้วยพริกแกงใต้หรือว่าพริกแกงคั่วคั่วกลิ้งของเรานะคะ เทลงไปเลยค่ะ คนๆให้เข้ากันเลยนะคะ อันนี้เป็นสูตรเร่งรัดนะคะ สูตรรวบรัด แล้วก็น้ำตาลปี๊บตามลงไปนะคะ เพราะว่าเราเป็นแม่บ้านสมัยใหม่นะคะ อันนี้เป็นน้ำต้มไตปลานะคะ ที่เราต้มเรียบร้อยแล้วนะคะ เทลงไปเลยค่ะ นี่แหละค่ะ เอาน้ำล้างกะละมังสักนิดนึงนะคะ แล้วก็เทลงไปคนๆให้เข้ากันนะคะ แม่บ้านสมัยใหม่นะคะ ใช้พริกแกงสำเร็จนะคะ ทำแบบง่ายๆเลยนะคะ สะดวกรวดเร็วมากเลยนะคะ แล้วก็เติมผงปรุงปรุงรสหรือว่าผงนัวนะคะ เติมลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็จะตามด้วยเนื้อปลาสบะ ที่นี่เขาเรียกปลามาเครนนะคะ นี่เลยค่ะ ตามลงไปเลยนะคะ คนให้เข้ากันสักนิดนึงนะคะ แล้วก็จะตามด้วย หน่อไม้นะคะ จะใช้หน่อไม้ธรรมดาหรือว่าหน่อไม้ดองก็ได้ แต่นงนุชชอบหน่อไม้ดองนะคะ จะได้เพิ่มรสชาติอีกแบบหนึ่งนะคะ แล้วก็ตามด้วย ฟักทองถั่วฝักยาวนะคะ ขาดไม่ได้เหมือนกันนะคะ สำหรับ แกงไตปลานะคะ จะต้องมีผัก พวกนี้ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะตามด้วยมะเขือเปราะมะเขือพวงนะคะนี่เลยค่ะ ตามลงไปเลย อันนี้หม้อห้าลิตรนะคะ ได้เยอะมากเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยหน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ น่ากินมาก เราก็เตรียมในส่วนของเส้นขนมจีนได้เลยค่ะ แล้วก็ตักราดบนเส้นขนมจีนได้เลยนะคะ น่ากินสุดๆเลยนะคะ ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อาหารใต้รสแซ่บนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมในส่วนของถั่วงอกแล้วก็ แตงกวานะคะ ประดับนิดนึงเพิ่ม เพื่อความสวยงามนะคะ เพื่อเพื่อเพิ่มความน่ารับประทานลงไปอีกนะคะ เห็นไหมคะ หน้าตาน่ากินมาก